โครเมียมเป็นอาหารของตับอ่อนทำให้ตับอ่อนแข็งแรงนะครับแล้วก็ไปกระตุ้นต่อมไทรอยด์ให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ สมุนไพรทั้งหมดนี้นะฮะ คุณสามารถไปหาเองได้ทำเองได้นะปลอดภัยฮะ สมุนไพรใกล้ตัวนะครับ ยิ่งใช้ยิ่งปลอดภัย คือถ้าเกิดคุณใช้สมุนไพรแล้วน้ำตาลมันลงเนี่ยน้ำตาลในเลือดมันลดลง คุณก็ไม่ต้องใช้เคมีได้เพราะเคมีมันคือผลเสีย สวัสดีครับหมอหลุยส์แผนไทยครับหมอหลุยเปิดโลกสมุนไพรนะวันนี้พบกับอีกคลิปหนึ่งนะฮะวันนี้จะพูดถึงเรื่องของเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงนะครับ ทางแผนปัจจุบันถือว่าเป็นน้ำตาลในเลือดสูงนะฮะหรือว่าเป็นน้ำตาลเกินนั่นเองนะฮะทางแผนไทยเราถือว่าเป็นโรคปัสสาวะหวานนะครับโรคปัสสาวะหวานนี่คือฉี่แล้วก็มดมาลุมตอมนะฮะมาลุมกินนะฮะเพราะฉะนั้น วันนี้จะมาแนะนำสมุนไพรที่ ใช้สำหรับดูแลเรื่องเบาหวานโดยตรงนะครับทั้งหมดเลยนะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องพูดถึงเรื่องเบาหวานก่อนว่าเกิดจากอะไรนะครับ เบาหวานนี่คือน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้นนะฮะเกิดจากที่ อินซูลินไม่สามารถนะฮะนำน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้นะครับอินซูลินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ ช่วยให้ร่างกายเปลี่ยนจากน้ำตาลไปเป็นพลังงานนะครับเมื่ออินซูลินไม่พอในร่างกายน้ำตาลก็ไม่ถูกนำไปใช้จนทำให้น้ำตาลเกิดการคั่งในเลือดและอวัยวะต่างๆนะแล้วไตก็เป็นตัวขับออก ผู้ป่วยจะต้องใช้ยาควบคุมน้ำตาลนะฮะไปตลอดชีวิตนะครับถ้าหยุดควบคุมเมื่อไหร่น้ำตาลก็จะสูงอาจจะทำให้เกิดภาวะเสียชีวิตได้เบาหวานมี2ชนิดชนิดที่พึ่งอินซูลินนะฮะพบในเด็กอายุต่ำกว่า 25 ปีหรือว่า เป็นโรคเบาหวานชนิด type A นะฮะอันนี้ก็เรียกว่าโรคภูมิคุ้มกันกัดกินตับอ่อนนะต้องพึ่งอินซูลินนะฮะ ส่วนเบาหวานชนิดที่2เนี่ย type B นะฮะชนิดที่ไม่พึ่งอินซูลินนะครับพบในผู้ป่วยที่อายุ 40 ปีขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานนะฮะก็ต้องดูแลร่างกายตัวเองนะฮะ ไม่ให้น้ำตาลในเลือดสูงนะฮะต้องคุมไว้ตลอดนะครับ แล้วก็เลือดเนี่ยจะเป็นกรดนะทำให้อาการเป็นหวัดก็จะมีการเลือดเป็นกรดเลือดหนืดนะฮะปลายมือปลายเท้าชาสารพัดเลยนะฮะสมุนไพรวันนี้ที่หมอแนะนำนะฮะเป็นสมุนไพรทั้งหมด3 4 5 สูตรนะครับก็ให้ทุกท่านจดแล้วก็เอาไปทำตามนะครับสมุนไพรเหล่านี้ช่วยเรื่องลดน้ำตาลในเลือดเป็นเบาหวานได้นะครับคนไข้ที่ใช้เนี่ยได้ผลดีมากนะฮะอันที่1นะฮะไปดูกันนะฮะ สูตรที่1นะครับแนะนำเป็นตัวนี้นะฮะ ใบสักกับรากเตยนะฮะนำใบสักมานะฮะ3ใบรากเตยสัก2รากนะครับต้มใส่น้ำนะสัก3ลิตรนะครับพอต้มเดือดปุ๊บเนี่ยก็ยกลงตักดื่มดื่มต่างน้ำนะฮะ7วันหยุด3วันติดต่อกัน4สัปดาห์นะครับสูตรที่2นะฮะสูตรที่2เนี่ย สูตรนี้ก่อนก็ได้นะฮะอันนี้คือใบ ใบอินทนิน นำใบอินทนินประมาณ3กำมือนะฮะต้มใส่น้ำ3ลิตรนะฮะต้มเดือดจะลงตักดื่มต่างน้ำนะฮะดื่ม7วันหยุด3วันติดต่อกัน4สัปดาห์เหมือนกันแล้วน้ำตาลจะลงนะฮะ สูตรที่3วันนี้หลายสูตรนะฮะ สูตรที่3นะให้ใช้ ใบครอบจักรวาลต้นครอบจักรวาลนะหรือครอบฟันสีนะฮะนำมาอย่างละ1กำมือก็ได้นะกับไอ้นี้ฮะ มายราบ ครอบตลับมายราบ1กำมือนำมาคั่วนะนำมาคั่วให้หอมเลยนะแล้วผสมกันนะคั่วให้หอมแล้วก็นำมาชงหยิบมือหนึ่งฮะมาชงเป็นชาดื่มเช้าแก้วกลางวันเย็น3เวลาเช้ากลางวันเย็นนะฮะครั้งละ1แก้วติดต่อกัน7วันหยุด3วันติดต่อกัน4สัปดาห์เหมือนกันนะครับตัวที่4นะฮะ อันนี้คือ ผักเชียงดานะฮะวันนี้เป็นเวอร์ชั่นเบาหวานเต็มรูปแบบนะผักเชียงดานี่ใบเชียงดาเป็นเถาเลื้อยนะฮะให้นำใบเชียงดาเนี่ยไปย่างไฟนะไปย่างไฟนะ วันละ2ใบนะ นำมาชงน้ำร้อนดื่มวันละ1แก้วนะตอนเช้านะ อาทิตย์ละ5วันก็เรียกอาทิตย์ละ5วันก็คืออาทิตย์ละ10ใบนะครับ ดื่มทุกอาทิตย์4สัปดาห์นะแล้วก็ไปเช็คน้ำตาลดูนะครับตัวที่5เป็นหนานเฉาเว่ย หนานเฉาเว่ยก็นำไปย่างไฟเหมือนกันนะ2ใบนะครับนำไปย่างไฟแล้วก็นำมาเคี้ยวกินได้หรือไม่ก็นำมาชงน้ำร้อนดื่มได้เป็นชาเหมือนกันได้นะครับเหมือนกันฮะอาทิตย์ละ5ครั้ง อาทิตย์ละ10ใบนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นดูแลน้ำตาลในเลือดเวอร์ชั่นเบาหวานโดยสมุนไพรทั้งหมด ให้ทุกท่านลองไปทำดูนะฮะอันนี้ปลอดภัยมากนะครับนอกจากสมุนไพรที่ดูแลเรื่องเบาหวานแล้วเนี่ย หมอเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะสมุนไพรตัวนี้เป็นสมุนไพรนะครับ อันนี้ฮะ เป็นเวอร์ชั่นที่มีโครเมียมสูงนะฮะตัวนี้ สมุนไพรทั้งหมด4ชนิดเนี่ย ให้มาทานบ่อยๆนะใบมะยมนะเอามาทานเป็นผักแหนมในส้มกับส้มตำน้ำพริกได้เลยนะ ทุกวันได้เลยนะครับทุกวันได้เลยนะแล้วก็ใบมะรุมอาจจะทานสักอาทิตย์ละ3วันก็ได้นะครับมีโครเมียมสูงมากใบมะยมก็มีโครเมียมสูงมากโครเมียมเป็นอาหารของตับอ่อนนะครับ นี่คือหญ้าหวานตัวที่3คือหญ้าหวานนำมาชงดื่มสักอาทิตย์ละ3วันก็ได้นะหญ้าหวานนะครับ ส่วนตัวนี้ทำงานคล้ายอินซูลินเลยนะฮะ อบเชยนะหอมมาก อบเชยนะอบเชยนะครับ ที่ใส่ในแกงพะโล้ฮะนำมาทำเป็นแกงพะโล้ทานก็ได้นะครับอาทิตย์ละ 2-3 วันได้นะครับ สมุนไพรทั้ง4ตัวนี้ มีธาตุโครเมียมสูงมากคนที่เป็นเบาหวานและเป็นไทรอยด์ทานได้จะดีมากโครเมียมเป็นอาหารของตับอ่อนทำให้ตับอ่อนแข็งแรงนะครับแล้วก็ไปกระตุ้นต่อมไทรอยด์ให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ สมุนไพรทั้งหมดนี้นะฮะ คุณสามารถไปหาเองได้ทำเองได้นะปลอดภัยฮะ สมุนไพรใกล้ตัวนะครับ ยิ่งใช้ยิ่งปลอดภัย คือถ้าเกิดคุณใช้สมุนไพรแล้วน้ำตาลมันลงเนี่ยน้ำตาลในเลือดมันลดลง คุณก็ไม่ต้องใช้เคมีได้เพราะเคมีมันคือผลเสียอย่างที่บอกหมอปัจจุบันต้องให้คุณกินยาเคมีตลอดชีวิตแต่ถ้าเกิดสมุนไพรถ้าคุณทานน้ำตาลลงแล้วเนี่ยคุณสามารถหยุดทานแล้วทานเว้นไปได้นะ หลังจากที่น้ำตาลปกติแล้วเนี่ยทานเว้นไปเลยฮะอาทิตย์เว้นอาทิตย์อะไรพวกนี้ ได้หมดเลยนะครับก็ฝากเอาไว้ในฐานะที่หมอหลุยเป็นแพทย์แผนไทยหมอขอแนะนำสมุนไพรที่ช่วยเรื่องโรคเบาหวานน้ำตาลในเลือดซึ่งเป็นโรคป่วยเรื้อรังนะฮะเป็นโรค NCD นะครับ ช่วยตรงนี้ได้นะฮะลองไปหาทำดูทานดูนะครับก็ฝากเอาไว้เป็นทางเลือกหนึ่งนะฮะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะจะหาสมุนไพรที่มีประโยชน์ มาให้ทุกท่านได้รับชมต่อไปนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามหมอหลุยนะฮะในช่อง YouTube หมอหลุยแผนไทย TikTok หมอหลุยแผนไทยแล้วก็ช่องเพจ Facebook หมอหลุยแผนไทยด้วยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะจะนำสมุนไพรที่มีประโยชน์มาให้ชมกันต่อไปนะครับฝากติดตามนะฮะ สวัสดีครับ